สวัสดีค่ะ พบกับติ้งช่องกินกับติ้งกันอีกแล้วนะคะ พบกับติ้งก็จะพบกับเมนูบ้านๆ เมนูอาหารที่เราทำทานกันเองจริงๆที่บ้านทุกวันทุกมื้อนะคะ ก็จะมีอาหารหลากหลายภาค หลากหลายเมนูแล้วแต่ว่าวันไหนเราอยากจะทานเมนูไหน แล้วก็จะมาแชร์ประสบการณ์การทำอาหารนะคะ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันวันนี้มีโอกาสได้มาแนะนำแล้วก็ชวนทำไก่รวนปลาร้าค่ะพี่ๆค่ะ ไก่รวนปลาร้าติ้งไปเจอเมนูนี้ขึ้นห้างขึ้นภัตตาคารแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เลยอยากจะแนะนำแล้วก็ทำให้เพื่อนๆพี่ๆชมกันนะคะ ถ้ามีตรงไหนผิดพลาดนะคะ คอมเมนต์มาใต้คลิปติ้งได้เลยค่ะ ยินดีรับไปปรับปรุงแล้วก็จะมาแชร์สิ่งดีๆให้กันต่อไปนะคะไก่รวนปลาร้านะคะ วัตถุดิบน้อยมากนะคะ พี่ๆ วันนี้เราใช้ไก่บ้านเนื้อแน่น เนื้อเหนียว แต่พอเวลาที่เรามาเคี่ยวแล้วนะคะ ก็จะเกิดความนุ่ม ความแน่นคือจะอร่อยลงตัวพอดีมากค่ะ แตกต่างจากไก่ที่มีอายุการเลี้ยง หรือไก่ที่เลี้ยงแบบไม่ใช่เลี้ยงธรรมชาติอย่างเงี้ย จะทำไม่อร่อยมาดูในส่วนวัตถุดิบกันนะคะ จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงขาดไม่ได้เลย พริกวันนี้ตี้จะใช้เป็นสองสีด้วยกัน คือสีเขียวขี้หนูสวน สีแดงเป็นพริกจินดานะคะ ตำรวมกันจะได้ความเผ็ดยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของผักโรย ติ้งจะใช้เป็นผักชีฝรั่งหรือผักชีใบเลื่อย แล้วก็ต้นหอมนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือน้ำปลาร้าสูตรเข้มข้นของเราค่ะ น้ำมะนาวสด แล้วก็นมสดจริงๆแล้วนมสดติ้งใช้แทนหัวกะทินะคะวันนี้ เพราะว่าเราสะดวกที่จะใช้วัตถุดิบที่มีในบ้านก่อน เริ่มกันเลยค่ะ ไก่รวนปลาร้าวันนี้ติ้งมีน้ำสต๊อกไก่พร้อมนะคะข่าตะไคร้ค่ะหอมแดงค่ะ ไก่บ้านค่ะ ใบมะกรูดค่ะ ช้อนฟองทิ้งค่ะ ปลาร้าค่ะ เทนมสดลงไปเลยค่ะ น้ำมะนาวค่ะ พริกสดค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาสองช้อนค่ะ รอให้น้ำเขางวดนะคะ แล้วก็ปิดไฟทานได้เลยค่ะ ใส่ผักลงไปเลยจ้า แค่นี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ไก่รวนปลาร้าของเรา ไก่รวนปลาร้าค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ วันนี้กลิ่นปลาร้าเต็มบ้านเลยค่ะ ไก่รวนปลาร้า